สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูการบ้านที่ฝากไว้นะครับ ว่าเอ๊ะนักเรียนทำไปเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ทำถูกกันมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับความรู้พื้นฐานในการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะฮะที่ให้ทำเป็นข้อย่อยในข้อที่หนึ่งไปนะครับรวมทั้งอ่ามี ข้อแปดนะครับที่เดี๋ยวครูจะต้องแก้นิดนึงนะครับเพราะว่ามีการ คิดเลขผิดไปหน่อยเนาะก็ขอโทษด้วยแล้วก็เฮ้ยแปลว่า เราติดตามและตั้งใจดูเป็นอย่างดีมากเลยนะฮะเยี่ยมมากนะครับก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะการบ้านที่ให้ไว้ในครั้งที่แล้วนะครับก็คือตัวข้อหนึ่งตรงนี้นะครับผม อ่ะตรงข้อหนึ่งนี้เราเฉลยไปแล้วเนาะก็เขาบอกว่าวัตถุหนึ่งผูกเชือกและถูกแกว่งให้เป็นวงกลมในแนวดิ่ง อ่ะกรณีที่เป็นวงกลมในแนวดิ่ง นะครับ อ่ะพอเป็นวงกลมแนวดิ่งเราบอกว่าเรามี ถ้าวัตถุอยู่ในระนาบของแนวเส้นอ่ะสีเขียวตรงนี้เนาะ ก็คืออยู่ในแนวระดับนั่นเองนะฮะแนวของวัตถุนะครับแน่นอนจะเกิดความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางหนึ่งแนวนะครับและเกิด ความเร่งตามแนวเส้นสัมผัสวงกลมอีกหนึ่งแนวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในคำถามบอกให้มีแนวเดียวเท่านั้นจึงผิดเนาะ ก็คือหนึ่งต้องมีสองแนวคือมีทั้ง ความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง และมี transit acceleration หรือความเร่งตามแนวเส้นสัมผัสวงกลมนะครับ อ้าวต่อไปข้อสองนะครับวัตถุหนึ่งเคลื่อนที่โดยมีความเร็วตั้งฉาก กับแรงเพียงชั่วขณะหนึ่งนะครับแสดงว่าวัตถุนี้เคลื่อนที่เป็นวงกลม นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความเร็วตั้งฉากกับแรงเพียงชั่วขณะหนึ่งนะครับ เอ๊ะเราก็เคยพูดไปแล้วเนาะกรณีนี้ในเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile เมื่อวัตถุมี การเคลื่อนที่มาในแนวราบนะครับเราจะมีแรงเนื่องจากค่าความเร่งจากแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับมีแรงโน้มถ่วงกระทำอยู่ในแนวดิ่งนะครับก็เลยทำให้เปลี่ยนแนวการเคลื่อนที่ นะครับแต่อย่างนี้เรียกว่ามีแรงกระทำเพียงชั่วขณะเดียวเนาะไม่ได้กระทำอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่นี้จึงเป็นแค่ projectile เท่านั้น นะครับ อ่ะ นี่คำถามถามว่าแสดงว่าวัตถุนี้เคลื่อนที่เป็นวงกลมจริงไหม ก็ตอบเลยว่าอ้าวไม่จริงสิครับเพราะว่าการเคลื่อนที่เป็นวงกลมเราต้องบอกว่า แรง นะครับ จะตั้งฉาก กับทิศของความเร็วหรือทิศของการเคลื่อนที่เนี่ยอยู่เป็นไงครับ เสมอเลยหรือตลอดเวลา นะครับ อ้าวต่อไปข้อสาม ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กด้วยอัตราเร็วคงที่โดยมีแรงตั้งฉากกับความเร็วตลอดเวลา นะครับ อ่ะ อันนี้กรณีนี้เป็นสนามแม่เหล็ก นะครับ เราจำได้อยู่ในกรณีสนามแม่เหล็กถ้าครูให้เป็นกรณีกากบาทก็คือมีการเคลื่อนที่แบบพุ่งเข้าไปในกระดาษหรือในตัว หน้าจอตรงนี้เนาะของเรานะครับ แล้วเราบอกว่าสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้านะครับ เรากำหนดให้เป็นอ่ะถ้ามีอิเล็กตรอนนะครับเคลื่อนที่เข้ามานะครับ ประจุไฟฟ้าเป็นลบนะครับ จะมีทิศการเคลื่อนที่ไปทางไหนนะครับอ่ะเราก็ได้ทิศการเคลื่อนที่ นะครับไปในแนว อ่ะ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ทางนี้ นะครับก็ เราเปลี่ยนง่ายๆนะครับเหมือนนักเรียนลองเอาตัว ฝ่ามือนะครับทาบเข้าไปนะครับ เอามือซ้าย นะครับ ทาบเข้าไป นะฮะ อ่ะ แล้วเราก็จะได้ว่าทิศของแรงเนี่ย เป็นไปตามนิ้วโป้งของมือซ้ายเรานะครับ ทิศของการเคลื่อนที่หรือทิศของ V เนี่ยเป็นไปตามนิ้วทั้งสี่นะครับ แล้วก็ ทิศของตัวฝ่ามือเราก็คือเป็นไปตามทิศของกากบาทตรงนี้เนาะก็คือพุ่งเข้าไปในกระดาษนะครับ อันนี้เราเป็น ประจุลบใช่ไหมฮะเราก็ใช้มือซ้ายหรือถ้าใคร บอกอยากลองประจุบวกอ่ะสมมติโจทย์ประจุบวกก็ใช้มือขวาไปนะครับเราก็ได้ทิศทางของแรงเป็นตามนี้ นะครับซึ่งก็จะพบว่ากรณีแบบนี้มันก็จะมีแรงตั้งฉากกับความเร็วอยู่ ตลอดเวลานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่บอกมาชัดเจนอยู่แล้วว่าการเคลื่อนที่นี้เลยเป็นวงกลมนะครับก็ ถูกต้อง นะครับ ต่อมา ข้อที่สี่ นะครับ ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณที่มีสนามไฟฟ้าคราวนี้เป็นสนามไฟฟ้าบ้างนะครับ อ่าเรามี แผ่นโลหะคู่ขนานนะครับ เป็นบวกนะฮะกับลบนะครับ อ่าเหมือนเดิมเรามีสมมติเรามีทิศทางของอ่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เข้ามานะครับ เราก็จะได้ว่าเกิดแรงทางสนามไฟฟ้ากระทำถูกไหมครับ กรณีแบบนี้อ่าเราเริ่มเบื้องต้นนักเรียนต้องคิดในใจละ แบบนี้เรามีแรงทาง ไฟฟ้าไปทางไหนนะนะครับเบื้องต้นก็ต้องอธิบายให้ได้ก่อนว่ามีสนามไฟฟ้าไปทางไหนนะครับกรณีนี้เป็นประจุลบก็มีทิศของแรงตรงกันข้ามใช่ไหมครับอ่าเราก็ได้ว่าแรงสนามไฟฟ้ามีทิศลงมันแรงทางไฟฟ้าก็จะมีทิศ ขึ้น นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ เปลี่ยนแนวการเคลื่อนที่นิดหนึ่ง นะครับเพียงแต่ว่าแบบนี้เราจะรู้แล้วว่ากรณีของแรงทางไฟฟ้าเนี่ยทิศทางของแรงมันมีทิศที่เป็นไงครับ คงที่ตลอดเลยอ่ะใช่ไหมฮะ มันเป็นแนวเดิมตลอดเพราะฉะนั้น ความเร็วที่ตั้งฉากกับแรงทางไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งนะครับนั้นจึงยังไม่ใช่เป็นวงกลม นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลย ผิด นะครับ ต่อไปข้อห้า นะฮะ อนุภาคเคลื่อนที่เป็นวงกลมโดยมีความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับเป็น v กำลังสองส่วน r จะได้ความเร่งและ v อยู่ในแนวเดียวกันโอ้ยแค่อ่านโจทย์หลายคนตอบในใจแล้วอยู่แล้วว่ามันจะอยู่ในแนวเดียวกันได้ยังไงใช่ไหมฮะความเร่งเข้าศูนย์กลางเนี่ยจะ ตั้งฉากกับแนวเส้นสัมผัสวงกลมอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับซึ่ง v เนี่ยมันอยู่ในแนวเส้นสัมผัสวงกลม นะฮะ อ่ะ เรามีวงกลมใช่ไหมครับ มีทิศของ เอ ซี เข้าสู่ศูนย์กลาง นะฮะมีทิศของ V นะฮะ กระทำนะฮะตั้งฉากกัน นั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับก็ผิดไป นะครับ ต่อไปข้อหก นะครับ วัตถุสองก้อนผูกตามระยะต่างๆของเชือกเส้นเดียวกัน แล้วแกว่งนะครับเป็นวงกลมนะฮะ ถามหาอัตราเร็วเชิงเส้นและอัตราเร็วเชิงมุมหรือถามหา v กับโอเมก้านะครับว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วของวัตถุทั้งสองนี้มีค่าเท่ากันไหม โดยเงื่อนไขโจทย์นะถามมาแบบนี้ แล้วก็มาวาดรูปวิเคราะห์กันก่อน อ่าสมมติเรามีตำแหน่งที่เราเหวี่ยงนะเราเราเป็นคนเหวี่ยง แล้วก็เหวี่ยงเชือกออกไป นะครับ เชือกก็ผูกกับ วัตถุอยู่ ก้อนที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ก้อนที่สอง นะครับ เขาบอกผูกอยู่บนเชือกเส้นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเหวี่ยงให้มันเป็นวงกลม นะฮะ เหวี่ยงไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรารู้ว่า เชือก นะครับ ก็จะเปลี่ยนไป ตามตำแหน่งต่างๆใช่ไหมครับก็เกิดแนวการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยเป็นวงกลมเกิดขึ้น นะครับ ทีนี้พอตำแหน่งมันเปลี่ยน นะครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือเรารู้ว่ามันจะมีเบื้องต้นเลยนะครับ อย่างกรณีที่เปลี่ยนตามภาพนี้ครับก็คือจากเส้นสีเขียวเป็นเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับเราก็จะได้ว่ามันมีค่า เตต้าหรือค่ามุมเนี่ยที่กวาดไปเท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นตัว อัตราเร็วเชิงมุมเนี่ยโอเมก้ามันคือเท่าไหร่ครับระยะ กระจัดเชิงมุมใช่ไหมครับเซตาส่วนเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเตต้าที่กวาดครบหนึ่งรอบมันคือสองพายส่วนคาบไหมหรือเซตาส่วน t นี่แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าตอบในใจได้ทุกคนเลยว่าอัตราเร็วเชิงมุมโอเมก้าเนี่ยมัน ต้องเท่ากันเพราะมันกวาดเป็นระยะกระจัดเชิงมุมไปได้พร้อมๆกันนะครับ อ่ะ นั้นจบไปที่โอเมก้าเนาะว่าโอเมก้าของ อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย นะครับ เท่ากัน นะครับ อ่ะทีนี้พอมาดู v นะครับ v อันที่หนึ่ง ก็จะเท่ากับอะไรครับ โอเมก้าหนึ่ง คูณกับ r ใช่ไหมครับ อ่ะ r คูณให้เป็น อาร์ หนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็น อาร์ สอง แล้วนี้ก็เริ่มเห็นแล้วอ๋อ r ไม่เท่ากันนี่หว่าถึงแม้จะอยู่บนเชือกเส้นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า วี หนึ่งเนี่ยมันไม่เท่ากับ วี สอง เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบได้ว่าจากคำถามที่เขาให้มาเนี่ย ว่าทั้ง v กับโอเมก้านะครับของวัตถุทั้งสองเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากันใช่ไหมก็ตอบไปเลยว่าไม่ใช่เนาะก็ตอบไปว่าผิด นะครับตามที่เราวิเคราะห์มา นั่นเอง อ่ะก็ หวังว่าหลายๆคนที่ทำมาที่ครูลองตรวจไปนะครับก็ส่วนใหญ่จะ ทำถูกอยู่ นะฮะผิดไปข้อเดียวบ้างหรือบางคนก็ถูกหมดเลยนะฮะก็ถือว่ามีความรู้พื้นฐานที่เข้าใจในทางการที่แบบวงกลมที่ในระดับน่าพอใจและดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะทีมาดูข้อที่ครูขอแก้ไขจากคลิป ที่แล้วเนาะที่เฉลยไว้พอดี คำนวณเลขผิดไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากเราหาความเร่งลัพธ์นะฮะจากความสัมพันธ์ของสูตรนะครับว่า เอ ซี กำลังสองบวก เอ ที กำลังสองใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะได้ค่า square root ของ เอ ซี เอ ซี มันกำลังสอง เอ ซี มันคือ V กำลังสองส่วน R ใช่ไหมกูก็รีบทำไปหน่อยไปยกกำลังสองทีเดียวนะครับมันเลยได้ อ่ะสามสิบ เมตรต่อวิกำลังสอง เนาะเอาไปแทนค่าตรงนี้ก็ต้องเป็นสามสิบกำลังสอง G นะฮะอ่ะตอนนี้เราได้ เอ ซี แล้วนะครับ เอ ที บ้าง เอ ที มันคือคือแนวความเร่งตามแนวโน้มถ่วงของโลกก็คือ G ก็คือประมาณสิบนั่นเอง นะครับ อ่าแล้วก็เอาเข้าไปแทน นะครับ ก็ต้องได้เป็น square root หนึ่งพัน นะครับหรือ สิบ root สิบ เมตรต่อวินาที นั่นเอง นะครับ อ่ะ ก็ ส่วนข้อเก้าข้อสิบนักเรียนก็ ดูใน คลิปที่แล้วไปแล้วนะครับก็หวังว่า ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปติดตามดูด้วยแล้วก็ฝากนะครับว่าให้ลองทำด้วยตัวเองดูด้วยนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อเราทำได้นะแล้วก็ ตรงไหนสงสัยหรือยังทำไมเป็นแบบนี้ครับทำไมต้องได้แบบนี้เนี่ยถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับรักษาสุขภาพทุกคน